กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวม่ยังจ้องจะกัดนี่กูสบามึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทรัพที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายไอ้สัตว์เวลากูแร็ปถ้ามึงตายตาลับนี่ขนาดกูยังไม่หลับก็ทำมึงงงดีไอสัสกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวม่ยังจ้องจะกัดนี่กูสบามึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทรัพที่มัดซ้ายกูไมี นกูมีแค่ปืนแก้วก็ทามึงตายดีสัตว์เวลากูเล็บทามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่รักก็ทามึงงงดีสัตว์มาดิเอาเดิในวะของจริงมึงก็มาดิลองทีมาลองทีแนวพวกกระจกกุยกโดนตีนกูเล็งเข้าหัวแบบจิวเฉวกูยิงปืนจนเป็นแต่คิว้วที่กูไม่ทำเพราะไม่มีฟิวโอ้ยกูตปปาชมวิว ควายกลัวมึงทําไม่ได้กลัวมันไม่ง่ายที่จะแลบให้ได้พวกเลยสบายกูนั่งคุยกับยายว่าต้องทําให้ได้คนที่กูจะตายกูต้องทํามันอีกงนเงินในกระเป๋ายัางไม่มีกูไม่นอนจนตาลีกูไม่สนเฮียอะไรกูอยู่กับซิกทีนยึดแม้มึงยึดแม้มองอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึงจะทำอะไรก็ตามแต่ตองไม่มีมึงไอ้ควายกูแลบอยู่กับตาลือ กูซัดนามึงจนตาเปื้อถอยโคไอ้ควายไอ้กระเบื้อแป,ป๊บเดียวทำสนตจเนี่ยกูก็เลิมกูอยูก่กับลุงพนกูเต้นเต่าง,งอยไอ้สัตว์ทำให้มึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังต้องจะกัดี่กูซัดมึงมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอโทษทีมาสายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแค่ว่าถ้ามึงตายดีสัตว์เวลากูแล็บถ้ามึงตายตาหลับในขนาดกูยังไม่แล็บก็ถ้ามึงงงดีกูอยู่กับลุงพนกูเต้นเต่างอยไอ้สัตว์ทำให้มึงต้องง กนาร้อยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังต้องจักกัดกูสบายมัดเดียวถ้าไม่พวกมึงรับคอโทรที่มาซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนก็ก็ถ้ามึงตายดีสัตว์เวลากูแลบถ้ามึงตายตาลับนี่ขนาดกูยังไม่แลบก็ถ้ามึงงงดีสัตว์เด็กไหม เมื่อสลายกับสุรเดานิมนจะลัยเพื่อกุ้มยามจดานี้มันจะลัยกูบอกกับเธอว่าคืนนี้ไม่ต้องค่อยกูบอกกับเธอว่าคืนนี้ไม่ต้องค่อยต่วงายต่างายกูว่าหูมึงมันยังเด็กน้อยตั้งค์หอบมึงมันก็ยังน้อยตังค์หอกมึงมันก็ยังน้อย I got t h mood oh oh I got t h show oh oh You got the m o v e oh oh ยวมึง u ป e b l o กูอยู่กันลงพนกูเต้นเต่างอยไอ้สัตว์ทำให้มึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวไม่ยังจ้องจักกัดนี่กูสบึงมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอ ซกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก้วก็ทำมึงตายไอสัต์เวลากูแร็ปทำมึงตายตาหลับี่ขนาดกูยังไม่ลัวก็ทำมึงงงดีสัตกูลุงพนกูเต้นเต่างอยไอสัตทำให้มึงต้องงงกูตาลอยไอสัต์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังต้องจะกันี่กูซับมึงมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอทอที่มัดสายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก้วก็ทำมึงตายดี่สัต์เวลากูแร็ปทำมึงตายตาหลับี่ขนาดกูยังไม่ลัวก็ทำมึงงงดีสัตมาดิเอาดิ ในว่าของจริงมึงก็มาดิลองทีมาลองทีแนวพวกกระจอกกูอยากโดนตีนกูเล็งเข้าหัวแบบชิวเฉวกูยิงปืนจนเป็นแต่คิวที่กูไม่ทำเพราะไม่มีฟิวโอ้ยกูตกปลาชมวิวหองตายไอ้ควายกลัวมึงทำไม่ได้กลัวมันไม่ไง่ายที่จะแรปให้ได้พวกเลยสบายกูนั่งคุยกับยายว่าต้องทำให้ได้คนที่กูจะต